กับการแสดงหมอลำจากคณะสาวน้อย ลำเพลินโชว์ครับวันแรกเลยครับกำลังติดตั้งเวทีอยู่
เขียวหลังแดด ครับครับ
ครับท่านผอ.ไพรินทร์ศรีสุภัยกับท่านอาจารย์อำนาจเป็นวิบูลย์ท่าน ร่วมจิตร่วมใจกันในการ ตุ้มโฮมเนาะ เรื่องเล่าของความเป็นเมืองวัฒนธรรมคือจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ พี่น้องครับปีนี้เฮาเฮ็ดยิ่งใหญ่กว่าเก่ามีเทิงยำมาเว้นในอำเภอเดียวเนี่ย อำเภอโพชัยเนาะโอ้
อำเภอโพธิ์ชัย
อำเภอยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย ปั้นเขาจีใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่อำเภอโพชัย
เออ เออ
ท่านนายอำเภอสมหวังของเฮาครับ
โอ้ ขอบพระคุณท่านนายอำเภอ
ภาคภูมิใจ
นะครับเพิ่นนำพลังศรัทธาพี่น้องชาวโพธิ์ชัย ก็ร่วมบุญนำกัน โอ้ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอโพธิ์ชัยนะครับนำโดยท่านนายอำเภอ นะครับพี่น้องชาวโพธิ์ชัยได้มาร่วมบุญกอดกันเก่ากันหลอนในมื้อนี้นะครับ
ตอนนี้ ขบวนที่กำลังขับเคลื่อนเข้ามานะครับ ก็มากหน้าหลายตาหลาย ศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนผู้ใฝ่ในบุญกุศล งานอันยิ่งใหญ่นะครับร่วมสมัครสมานสามัคคีกันนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามาแต่เรายังไม่เห็นป้าย มองหาป้ายยังไม่เห็นนะครับ
ขอบคุณท่านจวงกีฬาโตยะวนาคุณนะครับ เป็นผู้นำของสมาคมสตรี ปทุมรัฐมาแล้วครับ ขอเสียงหน่อย
นะครับ
ครับยิ่งใหญ่ที่สุดเนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นจังหวัดเดียวแห่งเดียว
นั่น
ที่เฮ็ดได้
เต้
ครับผม
โอ้
ปรีชาจันเทพนะครับ
ครับ
เพิ่นเสียสละ เป็นจิตอาสา นะครับที่มา
ครับ
อาสางานทุกงานประเพณีนะครับเพิ่นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็น คณะกรรมการเป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นทำหน้าที่ในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีร้อยเอ็ดเท่า อาจจะ
จังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์ครับท่านได้เดินให้กำลังใจเป็นพลังใจให้กับพี่น้องสาธุชนที่มาร่วมบุญร่วมทานในงานบุญผะเหวดทุกวันนะครับ3 วันที่ผ่านมาท่านผู้ว่าชัชวาลเบญจสิริวงศ์ของพวกเราไม่ได้พักไม่ได้หยุดไม่ได้เซานะครับท่านเดินท่านให้กำลังใจท่านไปร่วมในทุกๆกิจกรรมนะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดปราบปลื้มและก็ภาคภูมิใจกับพ่อเมืองร้อยเอ็ดกับท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์อย่างสูงยิ่งนะครับ ตลอดระยะเวลา3 วันที่ผ่านมางานบุญผะเหวดท่านผู้ว่าจะร่วมในทุกๆกิจกรรมนะครับตั้งแต่เช้ามืดดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดไหนท่านผู้ว่าก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกับพวกเราขออนุโมทนาบุญอันยิ่งใหญ่ได้บังเกิดกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดของเราให้ท่านสุขกายสุขใจ
ครับผม น่า ชื่นชม นะครับที่ท่านผู้ว่าพ่อเมือง ได้ เมตตาได้ให้เกียรติกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ นะครับท่านผู้ว่า ไม่เคย ปฏิเสธ ร่วมกิจกรรมกับพี่น้องอยู่ทงกุล่าร้อยเอ็ด
เออ
เพราะดิน
เพราะดิน
ในทงกุล่าเกษตรมันมีเกลือ
อ๋อมีเกลือเข้มๆจักหน้อย
ครับมันมีความเข้มแมน
<coughs>
แต่ก่อนเขาว่าทงกุล่ามันแห้งแล้งเนาะ
ครับ
แล้งจนทงกุล่าไห้หมดละ
อ่า
จนกุล่าไห้
อืม
ทงกุล่าเนี่ยมันมีอยู่สามส่วนสามสื่อได้ท่านดอกเตอร์
ครับ เออ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับอาหารการกินมื้อนี้
ครับ
สพป.101เขตหนึ่งนะครับ
โอ้
เพิ่นดูแลพวกเฮาดีดีครับ
ครับครับ ทงกุล่า อยู่ทางสารคาม
ครับครับครับ
ไปทางโคราชเนาะ
ครับครับ
ส่วนนั่นเพิ่นเอิ้นว่าธงปูฝาหลานนี่
เออ โอ
มั้นกว้างมันใหญ่หลายจนว่าปูบ่เอาหลานนะ
ปูกับหลานหลงกันปากัน เตี้ยลงท่าน เขาปุ้น
30,000หรือ50,000ประมาณนี้หรอกผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่า900,000แน่นอน นะครับ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ทงกุลาหลายกว่าหมู่ นะครับในหาจังหวัดเนี่ย เพราะฉะนั้นธงกุลาจากมหาสารคามขึ้นไปมหาสารคามขึ้นไปเขาเอิ้นธงป่าปูปลาหลาน ส่วนในร้อยเอ็ดเท่าเนี่ยเป็นธงกุลาห้องไห้ กุลามัน หาบกี่ครั้งหนักหลายจนไห้ ส่วนธงกุลาที่ยโสธร ไป ทางมหาชนะชัยไปพุ่นไหม ต้นพุ่นเขาเอิ้นธงหมาหลง ครับ นี่ แมนสารคามเนี่ยธงปลาปูปลาหลานของเฮาเนี่ยกุลาห้องไห้ ยโสธร ธงหมาหลง มันกวางใหญ่จนหมาหลงเจ้าของ ปานนั่นล่ะ นะครับ